หน่วย ฟาร์มจระเข้
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูฟ้าอีกครั้งนะคะ สัปดาห์นี้เด็กๆเรียนหน่วย ฟาร์มจระเข้สำหรับวันนี้ครูฟ้าจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับ นี่เลยค่ะ สถานที่แวดล้อมใกล้เคียงฟาร์มจระเข้กันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันครูฟ้าก็มีนิทานสนุกๆมาให้เด็กๆได้ชมกันด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วเราไปชมนิทานกันได้เลยค่ะ
กาลครั้งหนึ่งไม่นานนัก บริเวณท่าน้ำแห่งหนึ่ง มีจระเข้ตัวโต มันกำลังหิวโซมาก มันว่ายน้ำวนไปวนมาแถวนั้นอยู่นาน มันพยายามหาสัตว์เล็กเป็นอาหาร แต่ทั้งวันมันก็ไม่สามารถหาอาหารได้ มันมองเห็นขอนไม้เข้า มันดีใจนึกว่าเป็นพวกแมวน้ำหรือพวกกวางน้อยลอยมาติดที่ท่าน้ำ มันรีบอ้าปากคาบกินเข้าไปในทันที แต่ไม่ทันได้ถึงท้อง มันต้องร้องเพราะทนเจ็บปวดไม่ไหว จระเข้ร้องเรียกสัตว์ตัวอื่นให้เข้าไปช่วยเอาขอนไม้ออกจากลำคอให้มันหน่อย มันจะมีรางวัลให้ แต่ก็ไม่มีสัตว์ตัวไหนกล้าพอที่จะเข้าไป เพราะรู้ดีว่าถ้าเข้าไปแล้วคงไม่มีโอกาสได้ออกมาแน่ ไม่นานนักก็มีเต่ายักษ์ตัวหนึ่งผ่านมา จระเข้ร้องขึ้นว่า เจ้าเต่ายักษ์ เจ้าช่วยอะไรข้าสักอย่างได้ไหม เจ้าช่วยคลานเข้าไปในปากของข้า แล้วช่วยเอาขอนไม้เล็กที่ติดที่ลำคอของข้าออกให้ด้วย ข้าจะมีรางวัลอย่างงามให้แก่ท่าน เมื่อเต่ายักษ์ได้ยินเช่นนั้น มันตอบทันทีว่า ถ้าข้าเข้าไปแล้วก็คงไม่มีโอกาสได้รับรางวัลจากท่านแน่ เพราะข้าคงเป็นอาหารให้แก่ท่าน ขนาดขอนไม้แท้ๆ ท่านยังคิดจะกินเป็นอาหารเลย และเต่ายักษ์อย่างข้าก็คงไม่เหลือเป็นแน่ จากนั้นเต่ายักษ์ก็เดินจากไป จระเข้ร้องเรียกเจ้าเต่ายักษ์ ขอร้องให้กลับมาช่วยมันด้วย เพราะมันเจ็บปวดทรมานมาก จะให้มันทำอะไรมันก็ยอมทุกอย่าง เพียงแค่ช่วยเอาขอนไม้ออกจากลำคอให้เท่านั้น มันจะไม่ลืมบุญคุณครั้งนี้เลย เต่ายักษ์สงสารจึงหันกลับมาช่วยจระเข้ แต่ก่อนเข้าไป เต่ายักษ์ได้ให้จระเข้สาบานไว้ว่าจะไม่ทำร้ายหรือคิดที่จะกินเต่าอย่างข้าเป็นอาหาร เจ้าจระเข้รีบสาบานในทันที เต่ายักษ์ค่อยๆคลานเข้าไปในปากของจระเข้แล้วใช้หัวของมันดันขอนไม้ให้หลุดออกจากลำคอ ไม่นานเศษไม้ก็หลุดออก แต่แทนที่เจ้าจระเข้จะกล่าวคำขอบคุณ แต่กลับพูดจาไม่ดีต่อเต่ายักษ์ เจ้านี่ช่างทำอะไรชักช้า ข้าต้องทนเจ็บปวดอยู่นานเพราะเจ้าแท้ๆ เจ้ายังจะมายืนทำอะไรอยู่อีก รีบหลีกไปให้พ้นนะ เดี๋ยวข้าก็จับเจ้าเป็นอาหารมื้อนี้ แล้วเจ้าจะหาว่าข้าใจร้ายไม่ได้นะ จากนั้นเจ้าจระเข้ก็คลานลงน้ำหายไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนที่ไม่รู้จักบุญคุณคนมักมีนิสัยและสันดานที่หยาบคาย ไม่สำนึกในบุญคุณที่ได้ช่วยให้พ้นจากความเจ็บปวดทรมาน หวังเพียงเพื่อให้รอดพ้นไปวันๆ ไม่นึกถึงวันข้างหน้า ว่าสักวันต้องได้อาศัยผู้อื่นอีก
ค่ะ นิทานก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ เด็กๆ สนุกไหมเอ่ย สำหรับวันนี้ครูฟ้าจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับสถานที่แวดล้อมใกล้เคียงฟาร์มจระเข้กันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันได้เลยค่ะ
สถานที่สิ่งแวดล้อมใกล้เคียง ฟาร์มจระเข้สมุทรปราการ 1. พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณ หรือที่เราเรียกกันว่าช้างสามเศียร เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญและเด่นชัดแห่งหนึ่งของสมุทรปราการ 2. เมืองโบราณ เป็นพิพิธภัณฑ์จำลองสถานที่ที่มีพื้นที่มากกว่า 800 ไร่ 3. สถานตากอากาศบางปู สถานตากอากาศบางปู หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าบางปู เป็นสถานที่ท่องเที่ยวในแบบพักผ่อนตากอากาศทางชายทะเลด้านอ่าวไทย และเป็นที่นัดหมายของผู้สูงอายุสำหรับกิจกรรมเต้นลีลาศทุกวันเสาร์อีกด้วย 4. นิคมอุตสาหกรรมบางปู นิคมอุตสาหกรรมบางปู เป็นเขตพื้นที่ดินซึ่งจัดสรรไว้สำหรับโรงงานอุตสาหกรรม
ค่ะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสถานที่แวดล้อมใกล้เคียงฟาร์มจระเข้กันไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ครูฟ้าก็มีเกมสนุกๆเชาวปัญญามาให้เด็กๆได้คิดได้หาคำตอบอีกเช่นเคยนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะเล่นเกมหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นเกมกันได้เลยค่ะ
ข้อที่1นะครับผมเสียงที่จะได้ยินต่อไปนี้เป็นเสียงของสัตว์ชนิดใด ว่าแล้วเสียงมาเลยครับ โอเคนะครับพี่จะให้เวลาคิด5วินาที หมดเวลานะครับผมเฉลยเสียงที่ได้ยินเมื่อกี้นี้ก็คือเสียงของกบ ข้อที่2หมดเวลานะครับผมเฉลยก็คือเสียงของกระต่าย ข้อที่3หมดเวลานะครับเฉลยก็คือเสียงของค้างคาว ข้อที่4หมดเวลานะครับผมเสียงที่ได้ยินเมื่อกี้นี้ก็คือเสียงของจิ้งหรีดเฉลยก็คือข้อคอควายนะครับ ข้อที่5หมดเวลานะครับผมเฉลยก็คือข้อขอไข่นะครับเสียงของนกยุง ข้อที่6หมดเวลานะครับผมเฉลยก็คือเสียงของยีราฟ ข้อที่7หมดเวลานะครับเฉลยก็คือข้อกอไก่นะครับผมเสียงของลิง ข้อที่8เฉลยนะครับผมคำตอบก็คือข้อขอไข่นะครับเสียงของจระเข้ ข้อที่9หมดเวลานะครับผมเฉลยก็คือข้อคอควายนะครับเสียงของจิ้งจก และข้อสุดท้ายนะครับผมข้อที่10 หมดเวลานะครับผมเฉลยก็คือข้อขอไข่นะครับผมเสียงที่ได้ยินเมื่อกี้นี้ก็คือเสียงของอูฐ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เกมสนุกไหมเอ่ย เด็กๆ คนเก่งตอบคำถามกันได้ทุกข้อเลยใช่ไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ สำหรับวันนี้เด็กๆ ก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสถานที่แวดล้อมใกล้เคียงฟาร์มจระเข้กันไปนะคะ แต่เอ๊ะเด็กๆจำได้ไหมนะว่ามีสถานที่ใดบ้าง ถ้าจำไม่ได้ครูฟ้าจะทบทวนให้อีกหนึ่งครั้งนะคะ นี่เลยค่ะ สถานที่หนึ่งค่ะ ช้างเอราวัณหรือที่เด็กๆเรียกว่าช้างสามเสียนนั่นเองค่ะ สถานที่สองคือ เมืองโบราณ สถานที่สามค่ะ คืออะไรคะเด็กๆ สถานตากอากาศบางปู และสี่คือ สถานที่นิคมอุตสาหกรรมบางปูนั่นเองค่ะเด็กๆ ก่อนจากกันไปในวันนี้ครูฟ้าก็อยากจะฝากให้เด็กๆทบทวนบทเรียน อ่านเขียนบ่อยๆนะคะ และที่สำคัญค่ะ ถ้าเด็กๆมีความจำเป็นต้องออกจากบ้านเด็กๆก็อย่าลืม สวมแมสกันด้วยนะคะ แล้วพบกับครูฟ้าใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะลูก